เฮ้ย ใครนั่นน่ะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะทุกคน ใคร เหมือนบอกปล่อยผัวมันไปนะ นั่นแหละกันมั้ง เหมือนว่า มันเนี่ยจะบอกว่าให้ปล่อยผัวมันไปนะป้าคนเนี้ย ผัวเนื้อทำอะไรผิดรู้เปล่า เนี่ย เหมือนมันจะขอร้องให้ปล่อยผัวมันไปผมว่าลูกมันเนี่ยน่าจะไปบอกนะเนี่ยก็ผัวมันเนี่ยก็สำนึกผิดแบบนั่งหงอยเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้มา กอดกันครั้งสุดท้ายนะ เย่เย่อยู่นะวะ นะ ก็ให้มาคุยกันครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะ นี่คุยอะไร เขาว่าสบายไหมนะทุกคน เฮ้ยมันจะร้องไห้ด้วย เหมือนจะร้องไห้ด้วยนะ คุย ใครเดินเบอร์นะเหมือนฉันนี่แหละชูเกอร์อโย ก็ทำอะไรผิดมากมายเลยนะก็ต้องรับใช้กรรม ผลกระทั่งที่เขาเนี่ยได้ทำมานะทุกคน ก็คุยกับผัวเขาใหญ่เลย เฮ้ย แล้วแบบร้องไห้ใหญ่เลยนะ เฮ้ยแบบน่าสงสารมาก แต่ผมปล่อยไม่ได้นะ เฮ้ยแบบ สงสารเลยนะลูกเขาอีกคนหนึ่งนะ โห ดูเมียเขาเนี่ยต้องมาตามนะไอเนี้ย โหแบบโหน่าสงสารจริงทุกคน เขาขอร้องให้ผมปล่อยนะ โอเคนะทุกคนผมเนี่ยก็คือได้มัดไอ หมอผีเนี่ยไว้ ตรงที่เดิมนะแต่มันเนี่ยหนีไปไหนไม่ได้ ลูกมันเนี่ยพยายามที่จะมาช่วยพ่อมันเนี่ยหลายครั้งเลยนะ ก็ผมเนี่ยก็คอยไล่ไป ก็คือวันนี้นะเหมือนว่าเองเนี่ยบอกว่านักรบเนี่ยเหมือนจะมาไม่ได้แล้วนะก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุอะไรถึงมาไม่ได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไอ้หมอผีเนี่ยไปตรงหน้าประตูเมืองลับแลนะแล้วก็เป็นคนไปส่งตรงนั้นนะ ก็เป็นยังไงเนี่ยถ้าท่านคนเมืองลับแลมาเห็นเนี่ยท่านเขาเนี่ยก็น่าจะจับมันเข้าไปพอดีเลยเพราะว่าผมเนี่ยได้ขังมันเนี่ยไว้หลายวันแล้วนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปหาไอ้หมอผีคนนั้นแล้วก็พาเข้าไปในประตูเมืองลับแลกันเลยไปกันนะครับ นี่นะผมเนี่ยเดินทางมาถึงองค์พระนะ เดี๋ยวจะจับไอ้หมอผีเนี่ยไปส่งที่ประตูเมืองลับแลด้านบนเลยนะ ก็ขอให้เจอพวกท่านละกัน ถ้าท่านมาเนี่ยผมก็จะส่งมันเข้าไปเลย ก็คือผมเนี่ยจับมัดมันเนี่ยไว้หลายวันเลยนะ แต่เหมือนว่าท่านเนี่ยยังไม่ว่างกันเลย ไป เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปกันเลย นี่นะไอ้หมอผีเนี่ยมันได้อยู่กับผมนะทุกคน ไป นี่นะผมเนี่ยได้เอาสายสิญจน์เนี่ยพันเต็มตัวไปเลย แล้วมันเนี่ยไม่ขัดขืนเลยนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ก็เหมือนว่าลูกมันเนี่ยจะมาตาม แบบว่าขอร้องให้ผมเนี่ยปล่อยหลายรอบเลยนะ แต่ประเด็นคือผมเนี่ยปล่อยไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเนี่ยกระทำความผิดเนี่ยแบบรุนแรงมากเลยนะ ทำให้ชาวเมืองลับแลเนี่ยเดือดร้อนทั้งเมือง ก็เลยปล่อยไม่ได้ แล้วต้องผมก็ตัดสินใจเองไม่ได้ด้วย สงสารก็สงสารนะ เนี่ยก็มันเนี่ยเคยนั่งสมาธิตรงนี้นะ แล้วก็สายสิญจน์มันเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ คนเนี้ยมันเคยนั่งสมาธิตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะถามมันนะว่ามันเนี่ยพันองค์พระไว้ทำไมนะ ไป พันองค์พระไว้ทำไมฮะ มันพันองค์พระไว้กับสายสิญจน์นะ แบบว่าเต็มองค์พระเลย ไม่รู้ว่าพันไว้ทำอะไร พูดมา นี่นะ ได้พันองค์พระไว้สององค์นี่แหละ ที่ผมเคยมาแก้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยคือพลาดเลยนะคลิปนั้นอะ แล้วผมเนี่ยไล่ฟันมันนะ นี่องค์พระสององค์นี้เลย ได้แบบว่าไล่มัน เหมือนว่าลูกมันเนี่ยน่าจะไปบอกแม่มันแล้วนะทุกคน น้องคนเนี้ยน่าจะไปบอกแม่นะ เมียของไอ้หมอผีคนนี้แหละ แต่มันไม่สงสารลูกเมียเนี่ย ไป เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปกันเลย ก็ ตรงนี้นะครับมันเนี่ยเดินถูกเลยนะเพราะว่า มันเคยมา มัดท่านคนเมืองลับแลเนี่ยตรงนี้เลยนะทุกคน มันได้มัดเขาเนี่ยแบบว่าพันเต็มตัวเลย แล้วท่านเนี่ยหมดฤทธิ์นะถ้าใครจำได้คือ ผมนำไปรักษาข้างล่างนะ ท่านกว่าจะเดินทางกลับได้เนี่ยคือแบบนานมากเลยนะ ไป วันนี้คือวันลงโทษ ของมึงละ ทำอะไรไว้อ่ะ ดูกรรมอ่ะมันตามไว้ ผลกรรมอ่ะ คือมันรู้นะว่าตรงไหนคือตรงไหนนะ ตรงเนี้ยคือมันอยู่แถวเนี้ยมันนานแล้วนะผมว่าตั้งแต่ที่ผมเจอครั้งนั้น เฮ้ยเสียงใครวะ เสียงใครไม่รู้ เฮ้ย ใครนั่นน่ะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะทุกคน ใคร เหมือนบอกปล่อยผัวมันไปนะ นั่นแหละกับมึง เหมือนว่า มันเนี่ยจะบอกว่าให้ปล่อยผัวมันไปนะป้าคนเนี้ย ผัวเนื้อทำอะไรผิดรู้เปล่า เนี่ย เหมือนมันจะขอร้องให้ปล่อยผัวมันไปผมว่าลูกมันเนี่ยน่าจะไปบอกนะ นึกยี่ลงเยอะ ฮะมาตามผมเหรอเนี่ย พวกน้องเนี่ยทำอะไรผิดรู้เปล่าโดนจับต้องโดนจับเข้าใจไหม นี่นะเหมือนว่า ป้าคนเนี่ยจะให้ปล่อยผัวเขาไปให้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปคุยกับป้าเขานะ นี่ดูผัวมันเนี่ยนั่งหงอยเลย ผัวมันเนี่ยนั่งหงอยเลยนะไอ้หมอผีคนเนี้ย เพราะว่ามันทำอะไรผิดเนี่ยมันรู้แก่ใจมันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่ารายละเอียดให้เมียเขาฟังนะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยเป็นคนจับผัวเขามาเองนะทุกคน เพราะว่าลูกเขาเนี่ยผมก็เล่าไปทุกอย่างนะไม่รู้ว่าเล่ากันคนละแบบหรือเปล่าเดี๋ยวจะขอขึ้นไปคุยกับป้าเขาแล้วกัน นี่นะ ก็จะให้เกียรติเขาตั้งกล้องไกลๆนะทุกคน ขน้อง ฮะ มือกระเพยนะ ชูเกอร์โย เนี่ย ทำคนอื่นเยอะมากเลย แล้วก็มือทงโย เบอร์พง เฮ้ยอ่ะ เบอร์พงโย มือกระเพยเนี่ย คือป้าเขาเนี่ย เหมือนว่าจะไม่ได้กินข้าวนะทุกคน แล้วแบบผอมแห้งเลยนะ หลังจากที่ผัวเขาเนี่ย ไม่อยู่หลายวันด้วย เพราะว่าผมเนี่ยได้จับมาหลายวันเลยนะ แล้วลูกเขาเนี่ยก็คือไปตามแม่เขาให้ลงมาตามนะ เมื่อกี้เขาบอก คือเหมือนว่าน่าจะมาตามผัวอย่างนั้นน่ะนะ แต่ผมเนี่ยปล่อยไม่ได้นะ ผมก็บอกเขาไปละ เนี่ยก็ผัวมันเนี่ยก็สำนึกผิดแบบนั่งหงอยเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้มากอดกันครั้งสุดท้ายนะ เย่เย่อยู่นะวะ นะ ก็ให้มาคุยกันครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะ เย่ เย่ลอง ก็ให้มาคุยกัน ก็สงสารเขานะ แต่ผมเนี่ยปล่อยไม่ได้ มันก็จะหนีไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันโดนสายสิญจน์พันอยู่ ไอ้หมอผีคนเนี้ย ก็จะถ่ายแบบระยะไกลแล้วกัน ให้เขาเนี่ยได้คุยกันแบบว่าสองต่อสองกัน เกลองวะ เกอยู่นะเวะ เกบพงอ่ะโย ก็บอกว่าโดนจับนะ ต้องโดนจับนะพวกเนี่ย แล้วฝนเนี่ยคือแบบตกหนักมากเลยนะ นี่คุยใหญ่เลย เขาว่าสบายไหมนะทุกคน เฮ้ย มันจะร้องไห้ด้วย เหมือนจะร้องไห้ด้วยนะ คุย ใครเดินมานะ เหมือนฉันนี่แหละ ชูเกอร์ อโย ก็ทำอะไรผิดมากมายเลยนะ ก็ต้องรับใช้กรรม ผลกระทั่งที่เขาเนี่ยได้ทำมานะทุกคน ก็คุยกับผัวเขาใหญ่เลย เฮ้ย แล้วแบบร้องไห้ใหญ่เลยนะ เฮ้ย แบบน่าสงสารมาก แต่ผมปล่อยไม่ได้นะ เฮ้ย แบบสงสารเลยนะ แล้วลูกเขาอีกคนหนึ่งนะ โห ดูเมียเขาเนี่ยต้องมาตามนะ ไอเนี้ย โห แบบ โห น่าสงสารจริงทุกคน เขาขอร้องให้ผมปล่อยนะ พลงซี่เอะ อโย ปล่อยไม่ได้นะทุกคน แหมว่าป้าเนี่ยเป็นพูดกะเหรี่ยงได้นะ แต่ผู้ชายเนี่ยพูดไทยได้ด้วย กะเหรี่ยงได้ด้วย เหมือนป้าเนี่ยพูดแต่กะเหรี่ยง เพราะเป็นคนเขาคนดอยนะ ที่เล่นของนะ พลงซี่อ่ะ โย เมอเชอนะ เออเกอะ เมอกะเพอนะ ทำคนมาเยอะนะ ผมก็บอกไปแบบนั้น เขาบอกว่าอยากให้ผัวเนี่ยกลับบ้านนะ กลับอยู่เขา ผมก็ปล่อยไม่ได้หรอก แต่ดูดิ ร้องไห้ใหญ่เลย ก็นาไทยเสีย อโย กะเพอเกพงยะ ผมก็บอกว่าให้เดินทางกลับได้แล้วนะ ก็พอละ น่าจะให้เขาคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชาวเมืองลับแลเนี่ยจะเดินทางออกมาแล้วก็มารับตัวมันไปนะ นี่ เขาไปละ เดินทางไปแล้วนู่น ลีเขาแหละโย ลีไทยอะ อ๋อ เขากลับแล้วนะ ก็ ไทย ไทย ลีอยู่นะพู ให้เขากลับไปดูลูกเขานะ เขาก็บอกจะกลับไปหาลูก เราไปบอกลูกเขานะว่าพ่อเนี่ยคงไม่ได้เดินทางกลับมาด้วย โห แบบสงสารนะ เดินทางไปนู่นละ แต่ผัวเนี่ยคือแบบไม่สำนึกนะ เพราะว่ามันทำอะไรผิดไว้เยอะนะทุกคน มันไม่สำนึกอะไรเลย ถ่ายเยอะๆ ใหญ่ก็ ผมก็ให้เดินทางกลับดีๆนะ เพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลมาก นู่น ไปนู่นละ น่าเดินทางกลับบ้าน โอเค เหลือไอ้หมอผีนี่กับผมสองคนละ คือก็ต้องรอให้คนเมืองลับแลเนี่ยเดินทางออกมานะทุกคน ถึงจะจับมันเข้าไปได้นะ นี่นะก็ผลกรรมที่มันเนี่ยได้ทำนะทุกคน คือต้องรับใช้ตามกรรมของมัน เจอไหมเนี่ย ลูกเมียต้องร้องไห้เนี่ย เพราะมึงเนี่ยคนเดียว ไอ้หมอผี คือทำอะไรเนี่ย บอกแล้วให้คิด ให้คิดดูก่อน คือเจอไหมเนี่ย สงสารไหม ขนาดตัวผมเองเนี่ยยังสงสารเลยนะ แต่ปล่อยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทำอะไรผิดมาเยอะ แล้วก็มันต้องเป็นตามกฎของคนเมืองลับแลเขา ท่านเนี่ยก็ยังไม่ได้เดินทางขึ้นมานะ นี่ก็ยังเฝ้ารออยู่ ผมเนี่ยก็รอจนกว่าท่านเนี่ยจะมารับตัวมันไป เพราะว่าได้คุยกับท่านไว้แล้วให้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นเอามันเนี่ยขึ้นมารอตรงนี้นะ ก็จะไปนั่งคุยมันดูว่าเป็นยังไงนะ โอ้ย แบบ โอ้ย แบบฝนเนี่ยตกเนี่ยน้ำค้างเนี่ยหยดลงมาเต็มเลยนะทุกคน เจอไหมเนี่ยฮะ ผมก็ตอนที่ดูแลเนี่ยผมคือให้กินคู่กินข้าวเนี่ยอย่างดีเลยนะ เพราะว่าก็ไม่ปล่อยให้อดตาย เพราะว่า ท่านเมืองลับแลเนี่ยบอกว่าให้มันเนี่ยต้องรับโทษด้วยนะทุกคน ทำอะไรผิดรู้เปล่าเนี่ยลูกเมียต้องมารับเนี่ย แล้วเขาเนี่ยคือสงสารมากเลยนะแต่ทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหม ลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
48
อ๋ออายุประมาณ40กว่านะทุกคน ก็น่าจะ50แล้วล่ะ ก็เมียเนี่ยลงมาตามใหญ่เลยนะเมื่อกี้เมียแกเนี่ยลงมาจากเขานะ เดี๋ยวรอ คนเมืองลับแลท่านเขาเนี่ยแล้วก็เขาออกมาเนี่ยก็จะพาเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปรับโทษข้างในนะลุงแล้วก็ถ้าประพฤติตัวดีเนี่ยเขาเนี่ยน่าจะปล่อยนะพวกท่านเนี่ยเพราะว่าท่านก็รับฟังคนแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะ ผมว่า ก็ต้องทำตัวแบบว่าประพฤติตัวดีๆอ่ะถึงจะออกมาได้ ถ้าไม่ประพฤติตัวดีๆเนี่ยคือชาตินี้ก็คงไม่ได้ออกมาเจอลูกเจอเมียแล้วล่ะ ก็สงสารเขาเหมือนกันแต่ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วของเขิงเนี่ยเอาทิ้งให้หมดเลยนะลุง ทิ้งให้หมดเลย ถ้าไม่งั้นเนี่ย จะออกมาไม่ได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ้าลุงออกมาผมคุยท่านเมืองลับแลแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนมารับลุงออกไปเองแล้วก็พาไปหาลูกหาเมียนะ ผมก็ต้องรับปากเอาไว้นะทุกคนเพราะเขาเนี่ยจะได้ทำตัวดีๆด้วย ก็ถ้าเขาปรับตัวปรับใจเป็นคนดีแล้วเนี่ย จะให้เขาเนี่ยกลับไปหาลูกหาเมียนะเพราะว่าลูกเมียเขาเนี่ยอยู่กันสองคน ผมก็สงสารมากเลยแต่ประเด็นคือผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ ก็ต้องดูคลิปให้จบมาทุกคนถึงจะเข้าใจทุกอย่างนะ ก็บางท่านเนี่ยก็คือดูคลิปไม่จบแล้วก็เลื่อนผ่านเนี่ยคือพลาดมาก ดูคลิปไม่จบแล้วก็คอมเมนต์นะทุกคนมันจะแบบ ไม่ดีนะต้องดูคลิปให้จบเลยถึงแบบจะไม่พลาดนะ ไม่พลาดแบบช็อตดีๆแบบว่าคุยกับเขาอย่างเงี้ย เราจะได้รับรู้ไปด้วยกันว่าเขาเป็นคนยังไงนะ ก็อย่าดูคนที่ภายนอกนะทุกคน นี่ก็ต้องให้เขาเนี่ยประพฤติตัว เผื่อเขาประพฤติตัวได้นะ สงสารลูกเมียเขาเหมือนกัน ก็คือผมเนี่ยอยู่หน้าประตูเมืองลับแลเลยนะทุกคนดู แต่ท่านเนี่ยก็คงจะใกล้ออกมาแล้วล่ะ รออีกไม่นานหรอก โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอกับลุงตรงนั้นแหละนะ ลุงก็ต้องเข้าไป ผมไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะถ่ายได้หรือเปล่านะ เพราะว่าแบตเนี่ยใกล้หมดแล้ว แบตกล้องเนี่ยทุกคน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาอีกนานไหม แต่อยากถ่ายตอนที่ท่านเนี่ยออกมารับนะ ก็นั่งรอไปเรื่อยๆ ก็เมื่อเช้าก็พาเอาข้าวเนี่ยมานำให้หมอผีคนนี้นะ นำแล้วก็เดินทางขึ้นมากันเลย ผมเนี่ยก็ถึงจะมันเนี่ยก็ยังเลี้ยงดูอย่างดีนะ เพราะว่าปล่อยให้ตายไม่ได้ คนเมืองลับแลบอกนะ ใจจริงเนี่ยคืออยากฆ่าให้ตายแต่ผมเจอลูกเขาวันนั้นเนี่ยโอ้สงสารมาก แล้ววันนี้คือประเด็นนะทุกคน ลูกเนี่ยไปบอกแม่แล้วแม่เนี่ยลงมาตามหานะ แม่เนี่ยลงมาตามหาหมอผีคนนี้นะ เมียเขาเนี่ยโหแบบเป็นภาพที่แบบหดหู่มากเลยแบบน่าสงสารนะ น่าเดินทางกลับไปแล้วล่ะ เมียเขาเนี่ย เพราะว่าอยู่บนเขาอีกกี่ลูกก็ไม่รู้วันนั้นผมตามลูกเขาไปเนี่ยคือระยะทางเนี่ยไกลมากเลย ก็วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยไปตามให้แน่ใจนะ ว่าอยู่ไกลหรือไม่แต่มันอยู่ไกลจริงๆแต่ประเด็นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเจออยู่ตรงนี้เลย ลงมาแบบไวมากหน้าดินเสียงผู้ผมพอดีจะทำอีกไหมเนี่ย จะทำอีกไหมฮะ โอเคจำไว้ด้วยนะเข้าใจไหมลุง ถ้าลุงทำอีกเนี่ย ลุงจะโดนหนักยิ่งกว่านี้ แล้วก็ไม่มีวันที่จะได้ออกกลับมาอีกเลย แต่ผมเนี่ยจะช่วยคุยให้ถ้าลุงทำตัวดีเนี่ย จะให้เขาเนี่ยปล่อยแล้วก็ไปหาลูกเมียนะ โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวก็จะรอท่านเมืองลับแลนะ แล้วก็นำตัวมันเนี่ยเข้าไปส่งเลย ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยแบตผมหมดแน่ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ ลูกเขาเนี่ยผมเนี่ยถ้าอยากเจอก็จะนำพวกขนมนำพวกอะไรไปให้นะทุกคน อยากไปถ่ายบ้านเขาเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ สองแม่ลูกนะ แล้วก็พ่อเนี่ยต้องนำไปขังที่เมืองลับแลก่อนละกัน เขาก็เหมือนคนป่าเลยแหละ เพราะว่าอยู่ในป่านะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยครับ